ว้าววันนี้นะครับเรามาเล่นของเล่นกันนะครับเพียบเลยนะครับวันนี้ผมก็มีไดโนเสาร์ตัวนี้มาให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนี่เป็นไงล่ะ นี่มีเสียงด้วยนะครับเห็นไหม กดตรงนี้จะมีเสียง นี่ไดโนเสาร์นะครับ อันนี้สายพันธุ์ ไทแรนโนซอรัสแน่นอนเลยนะครับมันก็คล้ายๆแต่ก็ไม่เหมือนเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูสายพันธุ์อื่นด้วยนะครับ เอ้ยอันนี้ไม่ใช่ไดโนเสาร์นะครับอันนี้คือควายสีน้ำตาลนะครับ นี่อันนี้ไปทำอะไรกันอยู่ตรงนู้นนะดูดูดู ดูสิเนี่ย อืมอันนี้เขากำลังวิ่งแข่งกันอยู่นะครับ เห็นไหม นี่ โอ้ยแล้วตอนนั้นวัววัววิ่งวิ่งติดนะครับ นี่อันนี้สีชมพู
โหเปียกอ่ะ เปียกหมดเลย นี่มาตรงไหน
Orange Green Green.